เอาละครับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับตอนนี้ผมอยู่กับน้องปายครับ
สวัสดีครับ ชื่อนายพระสอนตียังครับ ชื่อเล่นชื่อปาย
ครับ
เรียนอยู่ราชมงคลธัญบุรีปี 1ครับ
ทำไมน้องปายถึงมาเล่น กีฬาเปตองครับ
กีฬาเปตองมันเล่นง่ายครับ แล้วก็ ดีต่อสุขภาพ แล้วก็มันไม่ค่อยมีความรุนแรงอะไรครับ
แล้วกีฬาเปตองนี่ให้อะไร กับน้องครับ
ให้อะไรกับผมอะครับก็ให้สุขภาพที่ดี ให้รู้จักคนที่ดีๆ คนรู้จักคนเพิ่มครับ แล้วก็ให้ความสุขแก่เราครับตอนเราเล่นครับผม
แล้ว กีฬาเปตองนี่ต่างจาก กีฬาอื่นอย่างไรครับน้องปายฮะ
กีฬาเปตองก็มันไม่ต้องใช้ ความรุนแรงอะไรมากครับ ส่วนมากก็ช่วยกันคิดครับ กีฬาเปตองใช้แรงไม่ค่อยเยอะครับ
สนุกทุกครั้งที่เวลา
สนุกทุกครั้งเลยครับที่เวลาที่ไปแข่งหรือซ้อมอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับผม
แล้ว อีกหนึ่งคำถามนะฮะคือน้องปายนี่เริ่มเล่นนานหรือยังฮะ
ผมเริ่มเล่นตอนม.1ครับ ครับผมตอนม.1เมื่อ6 ปีที่แล้วครับ
แล้วนี่ก็คือถ้วยรางวัลการันตี
ครับ
ทั้งถ้วยรางวัลทั้งเหรียญนะครับท่านผู้ชมครับไม่ธรรมดานะฮะ นี่ถ้วยรางวัล แล้วก็เหรียญนี้ได้มาจากที่ไหนครับ
ที่เพชรบุรีครับ
เหรียญนี้เพชรบุรีนะฮะเป็นงานแข่งกีฬาเลยฮะ
ครับผม แข่งก้าวราชมงคลครับ
ก้าวราชมงคล
ครับผม
แล้วก็เหรียญนี้แหละครับ
อันนี้เหรียญนี้เหรียญบัวน้ำเงินครับ แข่งในมหาลัยครับ
ครับ นี่อีกเหรียญหนึ่งก็
ก็บัวน้ำเงินเหมือนกันครับ
บัวน้ำเงินเหมือนกันแข่งในมหาลัย
ในมหาลัยครับ
ครับผมส่วนถ้วยรางวัลนี้แหละฮะ
ถ้วยรางวัลนี้ได้มาจากสามโคกครับรางวัลรองชนะเลิศครับ
ครับผม อ๋อสามโคกโอ้โหมีถ้วยรางวัลการันตีเยอะแยะเลยครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ เวลาไปแข่งนี่ น้องปายไปยังไงครับ
ก็ไปเองครับแบบ ก็ขับรถไปเองครับ
คือ ถ้าเรารู้ว่ามีรายการแข่ง เราก็ไปสมัครเอง
สมัครเองครับ
เดินทางไปเอง
เดินทางเอง ไปด้วยตัวเองหมดเลยครับ ไปกับกลุ่มๆที่ไปแข่งด้วยกันนะครับตัวเองหมดเลย
คือเรามีใจรักใจชอบในกีฬาประเภทนี้อยู่แล้ว นะฮะแล้วก็ ความฝัน ของน้องปายฝันไว้ถึงขั้นไหนครับ
อยากเป็นนักกีฬาทีมชาติครับทีมชาติไทยครับ
เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเลยฮะ
ครับผมเป็นทีมชาติไทยทั้งประเทศไทยเลยครับ
แล้ว ไอดอลหรือว่านักกีฬาที่เราชื่นชอบที่เป็น ไอดอลของเรานี่คือใครครับ
พี่อ๋องอยุธยาครับ
พี่อ๋องนี่เขาเป็นทีมชาตินะฮะ
เป็นทีมชาติครับตัวแทนทีมชาติครับ ชาติไทย
ชอบพี่อ๋องใน ลีลาการเล่นของเขาแบบไหนครับ
เขา เล่นเก่งครับ เขาได้แชมป์มาหลายสมัยครับไปแข่ง
เขาตียังไงฮะเขามีเทคนิคการตียังไงเรา เคยศึกษาหรือว่าดูเทปการแข่งขันของเขา หรือว่าเคยไปนั่งดูเขาเล่นไหมครับ
เคยดูเทปของเขาครับ จาก ในเน็ตอะไรพวกเนี้ยครับ
เขาตีเป็นไงบ้างครับ
เขาตีดีครับ เขาแทบไม่พลาดเลยครับ
แล้วเงินรางวัลที่เราได้มานี่ น้องปายเอาไปทำอะไรฮะ
ให้พ่อแม่ครับ
อ๋อให้พ่อให้แม่หมดเลย
ครับ
คือเงินรางวัลที่เราได้มาทั้งหมดนี่ก็คือให้พ่อให้แม่หมด
ใช่ครับให้พ่อให้แม่หมดครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับเป็นเด็กที่มีความ ใฝ่ดีนะฮะแล้วก็กตัญญูต่อบิดามารดา นะครับเงินรางวัลที่ได้มาทั้งหมดนี่ก็ให้พ่อให้แม่หมด น้องปายมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆเยาวชนที่กำลังจะ เดินทางผิดหรือว่าไป เสพยาติดยา ดื่มของมึนเมาอย่างนี้มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆเยาวชนรุ่นเดียวกันไหมฮะ
อย่าไปเสพยาติดยาดีกว่าครับมันไม่ดีต่อสุขภาพหันมาเล่นกีฬาดีกว่าครับดีต่อสุขภาพครับ ครับผม
เอาละครับนี่คือเสียงของ เยาวชนที่รักในการเล่นกีฬา แล้วก็กีฬาเปตองนี่ให้อะไรหลายๆอย่างต่อเขา เอาละครับช่วงหน้านะครับเรายังมีอีกหนึ่งคนนะฮะเป็น น้องๆเยาวชนที่ชอบแล้วก็มีพรสวรรค์ในการเล่นกีฬาเปตองอีกหนึ่งคนนะครับช่วงหน้าติดตามครับ